การสวดมนต์ภาวนาก็เป็นวิธีการสร้างบุญบารมีอย่างหนึ่ง เพราะนอกจากที่เราทำบุญทำทาน กราบไหว้พระ ทำสมาธิตามปกติแล้ว ยังเป็นการอธิษฐานจิต อุทิศบุญ แผ่เมตตา แผ่บุญกุศลไปถึงสรรพสัตว์สรรพวิญญาณทั้งสามโลก โดยไม่มีประมาณ ซึ่งมีหลายคนบอกว่าเมื่ออัญเชิญพรหมเทพเทวดาแล้ว ภูตผีปีศาจจะตามด้วย ขอเรียนว่าท่านไม่ต้องกลัวในเรื่องนี้ เพราะเขามาดี มาร่วมบุญ มาขอส่วนบุญ ยิ่งจะทำให้เราได้รับบุญมากยิ่งขึ้น สวดมนต์แล้วเป็นเศรษฐี เป็นสิ่งที่ทุกท่านสามารถกระทำได้ ไม่ใช่กล่าวขึ้นมาลอยๆ เหมือนกับการที่ท่านถือศีลโดยเคร่งครัด ผู้นั้นก็ได้บุญเช่นกัน เพราะศีลเป็นเครื่องกั้นมิให้เกิดการกระทำผิดและขาดสติ เพียงแค่ศีลห้าข้อเท่านั้น หากท่านปฏิบัติและถืออย่างเคารพแล้ว ท่านผู้นั้นก็ได้บุญอย่างมากโข
อานิสงส์ของการสวดมนต์ นอกจากทำให้ท่านมีสมาธิ มีสติที่เกิดขึ้นจากการสวดมนต์แล้ว ยังจะส่งผลให้ท่านร่ำรวยเป็นเศรษฐีได้ เพราะบ้านไหนหรือร้านค้าไหนสวดมนต์ประจำ ถึงท่านจะไม่สวดอัญเชิญพรหมเทพ หรือชุมนุมเทวดา แต่ขอรับรองว่าท่านจะมาเองอย่างแน่นอน เพราะที่ไหนเมื่อใดมีการสร้างบุญกุศล เหล่าเทพเทวดาจะอนุโมทนาสรรเสริญในบุญของท่าน และคุ้มครองครอบครัวของท่านทำให้ท่านร่ำรวย และมีความสุขจากอานิสงส์ของการสวดมนต์ สวดพระคาถาต่างๆ นั่นเอง
เคล็ดลับการสวดมนต์ให้รวย หนึ่ง ต้องละจากความชั่ว หมั่นทำบุญทำกุศล ถวายแต่พระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันต์ พระโพธิสัตว์ พระอริยเจ้า อริยสงฆ์ อุทิศบุญกุศลให้ผู้มีพระคุณ ครูบาอาจารย์ ท่านเจ้าของบทสวดพระคาถา ถ้าไม่ทราบว่าท่านใดเป็นผู้แต่งบทสวดหรือคาถานั้น ให้ระบุชื่อบทสวดและคาถานั้น รวมถึงเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย เพื่อให้อโหสิกรรม และอโหสิกรรมทุกวัน สอง ถ้าจะที่บทสวดใด ทุกครั้งก่อนที่จะเริ่มสวดต้องมีการเชื่อมโยงบุญ โดยการอุทิศบุญตั้งแต่อดีตชาติ ปัจจุบันชาติ และในอนาคต อุทิศเจาะจงท่านผู้เป็นเจ้าของบทสวดหรือคาถานั้นเอาเท่าที่รู้ อาทิเช่น คาถาชินบัญชร ของสมเด็จพระพุทธาจารย์ โตพรหมรังสี ก็จะต้องเจาะจงอุทิศบุญกุศลไปให้แก่ท่านด้วย
สาม เลือกบทสวดมนต์ให้เหมาะสมกับตน อยากให้เด่นในทางใดก็เลือกบทสวดนั้น และต้องสวดให้ถูกต้อง ไม่ตกหล่น ข้ามวรรค ข้ามชั้นตอน ถ้ามีการระบุว่าให้สวดกี่จบ ต้องตามนั้น อย่าน้อยเกินไป แต่ถ้าเกินได้ไม่เป็นไร สี่ เมื่อสวดมนต์เสร็จทุกครั้ง ให้นั่งสมาธิต่อตามที่ต้องการ ห้า เมื่อนั่งสมาธิเสร็จแล้ว ให้ตั้งจิตเพื่อจะอธิษฐานขอพร ขอบารมี พลานุภาพ และอานิสงส์ผลบุญที่ได้จากการสวดมนต์นี้ ให้ได้ตามที่เราปรารถนา ให้ขอในเรื่องที่ถูกต้อง และขอเจาะจงเพียงอย่างเดียว เช่น อยากได้เงินหนึ่งล้าน ก็ให้ระบุลงไปเลย อย่าอธิษฐานแบบครอบจักรวาล เพราะว่าการเจาะจงนั้นจะทำให้ตรงกับจุดมุ่งหมายที่เราต้องการมากที่สุด
หก แผ่เมตตาให้กับตัวเองก่อน ถึงจะแผ่เมตตาให้กับผู้อื่นและกรวดน้ำตามลำดับ คาถาต่างๆของครูบาอาจารย์ทั้งหมด เป็นคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้ลบหลู่ดูหมิ่นโดยเด็ดขาด เพราะนอกจากจะทำให้สวดไม่ได้ผลแล้ว ยังเป็นการปรามาสพระอริยบุคคล เป็นการสร้างกรรมหนักใส่ตัวเองโดยไม่รู้ตัว และยากที่จะเจริญ ถ้าไม่เชื่อไม่มีความศรัทธา ขอให้ข้าม อย่าไปคิด อย่าไปอ่าน หรือสวดแบบล้อเลียนเป็นอันขาด ขออวยพรให้ท่านประสบกับความร่ำรวยเป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี มีทรัพย์สินมากมาย ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน โดยเร็วพลันเทิน
เคล็ดวิชาศักดิ์สิทธิ์ สวดแล้วทำให้มีความสุข ร่ำรวยขึ้นทันตาเห็น ในทุกวันเมื่อตื่นนอนในตอนเช้า ให้หาน้ำสะอาดใส่แก้ว หรือขันล้างหน้า เมื่อถือเอาไว้หันหน้าไปจากทิศตะวันออก พยายามตั้งจิตให้นิ่งที่สุดเท่าที่จะทำได้ ให้นึกถึงพระพุทธเจ้า หรือพระพุทธรูปที่เราบูชา
เมื่อจิตนิ่งดีแล้ว ให้ท่องคาถา นะโม พุทธายะ เป่าลงไปในน้ำสามครั้ง แล้วเอานิ้วชี้ขวาลงในน้ำพร้อมๆกับท่องคาถาว่า มะ อะ อุ พ่นใส่น้ำสามจบ แล้วท่อง พระพุทธล้างหน้า พระธรรมล้างทุกข์ พระสงฆ์เพิ่มสุข ยาตรายามดี สวัสดีมีชัย อิติปิโสภัควา เสร็จแล้วให้ดื่มและเหลือไว้ล้างหน้าและประพรมตบท้ายทอยสามครั้ง เพื่อชำระกาย วาจา ใจ ชีวิต จิตวิญญาณ บริสุทธิ์สะอาดสงบสว่าง เป็นบ่อเกิดแห่งความดีงาม เป็นการเริ่มต้นเช้าวันใหม่ที่เป็นมงคลยิ่ง บทสวดมนต์นี้เป็นบทสวดมนต์ที่เป็นมงคลต่อชีวิต สวดบ่อยๆ ทำให้ชีวิตดีขึ้นและร่ำรวยขึ้นมาได้
คำบูชาพระรัตนตรัย อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ
คำขอขมาพระรัตนตรัย สัพพัมอปราทังขมะทะเมพันเต อุกาสะทวรัตเยนะกตัง สัพพัมอปราทังขมะทะเมพันเต อุภาสะขมามิพันเต นมัสการพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ กราบ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนมัสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนมามิ กราบ
คำอาราธนาศีลห้า มะยังพันเต วิสุงวิสุง รักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุง รักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุง รักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
คำนมัสการพระพุทธเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
บทสวดบูชาไตรสรณคม พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ศีลห้า ปาณาติปาตา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
เหตุผลที่จะต้องสมาทานศีลก่อนนั้น เป็นเพราะพื้นฐานของความเป็นมนุษย์ต้องมีศีลห้าจึงจะได้ผลดี ไม่ใช่ว่าสวดมนต์ทุกวัน แต่ไม่มีศีลห้าในใจ การสวดมนต์ก็เป็นเพียงการท่องจำไม่มีประโยชน์อะไร การทำให้ตัวเองนั้นบริสุทธิ์ผุดผ่อง ก็เป็นเหมือนภาชนะที่สะอาด พร้อมที่จะรองรับสิ่งที่ดีที่จะเข้ามาในชีวิตของเรา
บทสวดถวายพรพระพุทธคุณ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti.
บทสวดถวายพรพระธรรมคุณ Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti.
บทสวดถวายพรพระสังฆคุณ Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti.
ทุกบทสวดที่ท่านได้รับฟังมา ขอให้เป็นบุญกุศลหนุนนำให้ชีวิตของท่านดีขึ้นอย่างน่ามหัศจรรย์ สาธุ สาธุ สาธุ